ห้าสิ่งห้ามทำตอนจัดอันดับรอบสามรอบสี่วันนี้เนี่ยพี่น็อตเนี่ยนะครับก็จะมารวบรวมข้อห้ามนะครับในการที่เราเนี่ยไม่ควรทำเลยในระหว่างที่ตัวเองเนี่ยเลือกรอบสามรอบสี่กันเป็นอะไรกันบ้างไปฟังกันดูเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับคือการที่เราเนี่ยไม่พยายามที่จะเช็คสถิติคะแนนย้อนหลังหมายความว่าอะไรครับแน่นอนการที่เราจะประเมินว่าตัวเองนั้นสอบติดหรือไม่เราก็ควรคำนวณคะแนนของเราปีนี้และเทียบกับของปีก่อนๆแต่แน่นอนสำหรับรอบสามถึงแม้จะหาสถิติคะแนนค่อนข้างยากพอสมควรแต่ถ้าคณะและมหาวิทยาลัยไหนนั้นเขาประกาศสถิติคะแนนมาน้องก็ควรอย่างยิ่งที่จะเอาคะแนนของตัวเองนั้นที่คำนวณเสร็จแล้วเนี่ยไปเปรียบเทียบเพื่อจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีโอกาสติดมากหรือน้อยนั่นเองครับ สองนะครับก็คือไม่ยอมเช็ครูปแบบการยื่นคะแนนนะฮะเพราะแน่นอนบางคณะเนี่ยมีการยื่นในหลากหลายรูปแบบยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเช่นคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยอาจจะมีการยื่นในรูปแบบของการใช้คะแนนสอบคณิตศาสตร์หรือมีการยื่นในรูปแบบการใช้คะแนนสอบของความถนัดทางภาษาดังนั้นตัวเองเนี่ยควรเช็คให้ดีว่าคะแนนตัวเองที่มีเนี่ยอันไหนที่เป็นคะแนนสูงพอที่จะไปใช้ในการคัดเลือกรูปแบบนั้นๆได้นะฮะถ้าน้องไม่ทำและไม่เช็ครูปแบบการยื่นดีๆเนี่ยอาจจะทำให้น้องพลาดโอกาสสอบติดได้เลยนั่นเองครับ สามนะครับคือการที่เรานั้น play safe แบบผิดๆเป็นคนที่กลัวฮะคนกลุ่มนี้คือคนที่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะสอบไม่ติดมันจะไม่ได้ก็เลยนะฮะมีคณะที่ใฝ่ฝันในตัวเองนะแต่เราไม่เอาเพราะเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้แน่ๆมันไม่ได้แน่ๆเราก็เลยไม่เลือกกลายเป็นว่าเราไปหาอะไรไม่รู้นะครับมา safe ซึ่งแน่นอนจะทำให้น้องสอบติดจริงแต่น้องเนี่ยก็จะไม่มีความสุขในการเรียนในคณะในดวงใจเหล่านั้นนะฮะดังนั้นแล้วนะครับพี่เลยแนะนำว่าในการจัดอันดับไม่ว่าจะเป็นรอบสามหรือรอบสี่เราควรแบ่งสัดส่วนเป็นกลุ่มคะแนนต่างๆนะครับคือกลุ่มคณะในฝันต่อให้คะแนนน้องเนี่ยไม่ถึงหรือไม่ได้ตามที่สถิติย้อนหลังเขาบอกมาเนี่ยน้องก็ควรเลือกไว้นะครับเพราะว่าถ้าติดเนี่ยน้องก็จะได้เรียนในคณะในดวงใจที่ตัวเองใฝ่ฝันนะฮะส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มของคะแนนที่เป็นปริ่มน้ำหมายความว่าตัวเองเนี่ยคะแนนพอจะถึงของปีก่อนหน้าอยู่บ้างนะฮะและกลุ่มสุดท้ายเนี่ยค่อยเลือก play safe ไว้ที่กลุ่มสุดท้ายนั่นเองครับดังนั้นถ้าทำแบบนี้เนี่ยน้องก็อาจจะมีโอกาสสอบติดในคณะและมหาวิทยาลัยในฝันได้อย่างแน่นอนครับ สี่นะครับคือการไม่ยอมเช็คกติกานะครับในการยื่นคะแนนของทปอหรือว่า TCAS เนี่ยนะครับเพราะว่าแน่นอนในรอบสามรอบสี่กติกาการยื่นก็มีความแตกต่างกันรอบสามเนี่ยนะครับก็มีการยื่นหกอันดับรอบสี่มีการเลือกสี่อันดับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆก็มีความแตกต่างกันไปถ้าน้องศึกษาตรงนี้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นการวางกลยุทธ์ที่ผิดพลาดเพราะสมมติเราคิดว่าเฮ้ยรอบสามมันยื่นหกอันดับรอบสี่ก็ต้องยื่นหกอันดับละสิจะทำให้น้องเนี่ยเลือกคณะได้อย่างไม่ถูกต้องนั่นเองครับ สุดท้ายข้อห้านะครับก็คือว่าอย่านะครับงมกับปัญหานะฮะอยู่เพียงคนเดียวเคร่งเครียดอยู่คนเดียวนะครับช่วงนี้เนี่ยคนเราเนี่ยเครียดกันค่อนข้างเยอะมากแน่นอนน้องๆที่จะเป็นรอยต่อในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็มีความเครียดมากพออยู่แล้วยิ่งจมกับคนตัวเองคนเดียวทำอะไรไม่ถูกไม่ได้คุยกับใครเลยสิ่งเหล่านี้จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเครียดมากขึ้นและการจัดอันดับของเราก็มีโอกาสจะผิดพลาดมากขึ้นนะครับดังนั้นพี่น็อตก็เลยแนะนำว่าเราเนี่ยควรมีที่ปรึกษาในการช่วยเหลือจัดอันดับนะครับซึ่ง TCASter ของเราก็มีโปรเจกต์จับมือจัดอันดับรอบสามรอบสี่กันอยู่นะครับถ้าใครสนใจที่จะเอ้ยมีคนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเบื้องต้นว่าคณะที่เราเลือกหรือมหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ฝันเนี่ยเราจะมีโอกาสติดมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ไว้ใจให้ทีมของเรานั้นช่วยเป็นที่ปรึกษาแนะแนวให้ได้อย่างแน่นอนครับสรุปทั้งห้าข้อที่เป็นข้อห้ามเหล่านี้แล้วนะฮะมีใจความสำคัญก็คือน้องเนี่ยไม่ควรประมาทและควรกล้าที่จะเลือกคณะและมหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ฝันนั่นเองสุดท้ายพี่น็อตก็ขอให้น้องๆเนี่ยเลือกอันดับอย่างถูกต้องแล้วก็วันประกาศผลขอให้มีรายชื่อน้องสอบติดในคณะและมหาวิทยาลัยที่ตั้งใจทุกๆคนนั่นเองสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ